มันก็ ดึงมันไปค่ะดึงไปค่ะหน้ามันเลี้ยวแล้วค่ะ ดึงมาค่ะ โอเค น่าเห็นไหมหนูไม่ไปค่ะโอเคไม่ไป เราไม่ไปแล้วก็จะดึง เราอาจจะพลังเยอะนิดนึง เพราะเราตัวเราไม่แข็งแรง ยาวใช่ไหมคะ นี่หนู จูงก่อนแล้วหนูค่อยขึ้น เราจูงสักแป๊บนึงก่อนให้มันเดินไปก่อนเดินไปพร้อมกันให้มันรู้จักกับหนูก่อนว่าตะวันเนี่ยตะวันเดินเนี่ยแต่ให้มันเดินจะได้เดินตามหนูไปเรื่อยๆจะได้รู้จักหนูออกไปไกลหนูก็ดึงมันเข้ามาดึงมันเข้ามาค่ะ ดึงมันเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามานั่นเห็นไหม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 ได้ละได้ละเห็นไหม เห็นไหมเริ่มง่ายละนั่นเห็นไหม มันเริ่มไว้ใจละเริ่มไว้ใจเราละเดินง่ายหนูไม่ต้องไปสนใจมันค่ะเราสนใจแค่ข้างหน้าทางเดินกับบังคับให้มันอย่าไกลมือเรา ใช่ นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นวงกลมอยู่เราไม่ต้อง ต้องกระตุกมันขึ้นมาหน่อยนึงไม่ให้กิน โอเคเราจะเดินอีกรอบนึงนะคะ จากข้างไหนใช่ค่ะเหมือนเดิมค่ะ
ฟังด้วยฟังด้วย
เดิน เดินใกล้ เดินเดินเห็นไหม หนูไม่ต้องไปสนใจค่ะหนูเดินไปดูข้างหน้าอย่างเดียวแต่ถ้ามันดึงไปไกลมือหนูแขนมันเริ่มตึงหนูก็ดึงเข้ามาใกล้ให้มันหย่อนหย่อนนะโอเคค่ะถึงมาก นั่น โอ้ เห็นไหมเดินตามหนูแล้วเยี่ยมค่ะเราไม่ต้องสนใจเรามีหน้าที่เดินแล้วก็จูงเพราะเราเป็นคนนำทางขวามือหนูตลอดใช่ค่ะเพราะเราถนัดขวาใช่ไหมคะ เดินไม่ต้องดูมันค่ะดูข้างหน้าถ้าหนูดูตะวันแล้วก็ นั่นนะ ตะวันเดิน ต้องดูข้างๆค่ะใช่ค่ะหนูอย่าเพิ่งนำหน้ามันเยอะค่ะ โอเคเก่งมากเห็นไหมมันรับรู้แล้ว ไม่ห่างค่ะเพราะเรากระตุกตรงนี้เราไม่ได้กระตุกข้างใน ตอนนี้เรากระตุกอยู่ตรงนี้เราไม่ได้กระตุกข้างในนี่เห็นไหมนั่น นั่น หนึ่งสองสาม โอเค เก่งมาก ยืนได้ไหม เอ้าทำไมฉันถึงไม่ได้อ่ะ หนูต้องดึงขาสองข้างให้เท่ากันก่อนเราดูมือซ้ายขวาว่าเราเท่ากันไหม เลือกไหมไม่เท่า เดี๋ยวปุ๊บแล้วก็ปล่อยสายให้มันนิดนึง ต่อไปเราจะไม่จับ หนูจะให้หนูนั่งแล้วก็กางมือ ต่อไปนี้หนูจะต้องทรงตัวด้วยขา นะคะเพราะทุกทีเราจับ ก่อนหนูจะได้ปล่อยมือ วันนี้ครั้งที่สองเราข้ามขั้นไปเป็นขั้นที่สองเลยหนูจะได้ทรงตัวได้เร็วขึ้นหนูจะได้ทรงตัวได้เร็วขึ้นค่ะ ใช่ไหมครับ นั่งตัวตรงๆนะคะแล้วพี่ก็จะพา หนูต้องใช้ปลายเท้า ทั้งสองข้าง ใช้ปลายเท้าไหมพอปลายเท้าเราเข้าไปแล้วเลยยกไม่ได้หนูลองยกสิคะ
อันนี้เข้าไหม
ค่ะได้ค่ะนิดหน่อยค่ะ
เมื่อกี้หนูปุ่ม
ไม่เป็นไรค่ะหนู ยืนสิคะยกด้วยปลายเท้า แต่อย่าอ้าขาก็จะพาเดินเหมือนเดิมนะคะนั่งตัวตรงๆวันเดิน
ตะวันเดิน
นั่งตัวตรงไม่ต้องเก่งนะคะมือไม่ต้องเก่ง มือไม่ต้องเก่งค่ะเดินไปตามนั้นเลย เข้าข้างทางยุ่งเลย ค่ะโยกไปตามนั้นเลยตอนนี้ มองไปข้างหน้าค่ะมองไปข้างหน้าอย่าลืมใช่มองตรงไปข้างหน้าเหมือนเราปั่นจักรยานเลยถ้าหนูก้ม มองข้างหน้านะคะทุกครั้งเราจะทำให้เป็นนิสัย
ตะวันดู
โอเคเก่งมากเลยค่ะแล้วต้องทำไงคะ ถูกต้องเห็นไหมถูกต้องมันอยู่แล้วหนูต้องดึงให้ได้ใช่ค่ะถูกต้องนะดึงให้มันเลี้ยวค่ะมันก็จะเลี้ยวนี่เห็นไหมมันจะเลี้ยวมันไกลไปใช่ไหมหนูต้องขยับมือตอนนี้หนูต้องรีบปล่อยแล้วก็ขยับมือแล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้มันเลี้ยวเลย เห็นไหมตอนนี้เราจะเดินไปที่ทางนี้ละไปเดินค่ะใช่ค่ะ สวย ที่มันเป็นเรื่องที่มันจะเข้าใจเราแค่ สั่งไปเดินสั่งหยุดชมอันไหนที่ดีเราชมนะค่ะใช่ถูกต้องทรงตัวให้ดีเราจะค่อยๆเดินไปพี่จะพาเดินลุงจะคอยประคอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเยอะครับไปได้
อ๋อหมดเลย
ต้องปลายเท้ายืน ครับโอเคเสร็จปุ๊บหนูจะต้องทรงตัวให้ได้นะคะ
เดิน
นั่นเห็นไหม นั่นโอเค ไม่ยากใช่ไหมไม่ยากแต่หนูต้องมองข้างหน้าค่ะหนูอย่าสนใจเรื่องด้านข้างถูกต้องแขนเพราะเดี๋ยวมันจะเมื่อยพอหนูเริ่มทรงตัวได้แล้วมองไปข้างหน้าปุ๊บเราจะเหมือนพวกที่เขาประกวดนางงามนะคะมองหน้าตรงมองไปข้างหน้ากางแขนเหมือนก็ตอนนี้เรากำลังอยู่บนเรือดีไหม กำลังอยู่บนเรือกลางทะเลไงที่สนใจดึงไป นี่อย่างนี้แล้วนะ หนูเอาเท้ามาก่อนยืนข้างเดียวก่อนใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่อยลง นั่นเห็นไหมใช่ไหม หนูจะต้องเอาเท้าโอเคค่ะ
อะไร
ไม่ลืมหนูไม่ถึงเหรอ1 2ถึงแล้วเยี่ยมนั่นเห็นไหม เห็นไหมเริ่มง่ายละเริ่มง่ายละ นิดเดียวแต่จริงๆเนี่ยเขาจะมีเก้าอี้ ถ้าหนูขี่เก่งละ วันไหนพ่อหนูพาไปขี่ม้าค่ะนี่อุ้ยม้าตัวขนาดนี้ สูงกว่าลุงทีนี้หนูจะขึ้นไม่ได้ ใช่ไหมคะหนูอย่าเพิ่งรีบค่ะยืนไว้ก่อนเพราะเรายืนได้มันยืนอยู่บนมันได้แล้วก็ยืนไว้ก่อนเราไม่ต้องรีบแล้วก็ยืนรอปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็เดิน
นะคะตอนนี้มันจับคนได้แล้ว คน หนูว่าพ่อได้
มั่นใจว่าหนูยาวเอาเท้าใส่ก่อนเพราะว่าเวลาแอบไปดูเนี่ยหนูไม่ยาวเอาเท้าใส่ ใส่ปุ๊บแล้วเราค่อยจับนะคะเท้าใส่ที่ใส่เอาเท้าใส่ก่อน ต้องเอามือช่วยจับ พอเวลาจับจะไม่มีใครช่วยจับหนู1 2 3นั่งโอเคเก่งมากค่ะ ฝั่งนี้หนูจะต้องพยายามเอื้อมเอามือเอื้อมขยับตรงนี้ ใช่ค่ะ เพราะให้มันตึงมากแล้วอย่าให้มันหย่อนมาก แค่นั้นเองคือทำไมไม่ให้มันตึงมากเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาหัวมันกระชาก หนูกำลังนั่งเพลินๆอุ้ยพอมาไม่ใช่อ๋อโอเคค่ะยืนนิ่งให้เราไม่ใช่มันก็มีบ้างแหละมีคันตรงนั้นคันตรงนี้มันหัวทิ่มมันตีลังกาเลยทีนี้หัวเราะกันทั้งสนามเลยใช่ไหมคะ ถึงบอกว่าจับเบาๆโอเคพอเราเริ่มรู้ว่ามันไกลไปแล้วเราค่อยขยับมือเวลาเราขี่ปุ๊บถ้าเรารู้ว่าสายมันไกลเราดึงไม่ได้เรารีบขยับมือค่ะ รีบขยับมือมาหา ใช่ ไปเยอะละตอนนี้เราเหลือแต่แค่ทรงตัวให้ได้อยู่ข้างบนม้า ทรงตัวอย่างเดียว ค่ะพอค่ะตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปห่วงเรื่องเชือกเราห่วงเรื่องการนั่งตัวเราตรงแล้วก็ มองไปข้างหน้าอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่อง เวลาม้ามันเดินปุ๊บสบายๆแล้วไม่มีอะไรถ้ามันก้มปุ๊บเราก็ปล่อยมันเลยปล่อยมันเพราะว่าพี่เขายังจับไว้อยู่ตอนนี้หนูยังไม่ได้บังคับเองแต่วันข้างหน้าเดี๋ยวถ้าหนูเริ่มขี่เองหนูจะบอกว่าจะทำยังไงครับ
กี่ขวบแล้วจ้ะ